โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆผมKEENครับ แล้วก็ Pmstyle Channel ครับผมกับคลิป Guild GuildWar นะครับ แล้วจะทำไม อี พี ที่ เก้า เลยครับผมนะ ตอนนี้เรากำลังคุมโซนกันอยู่นะฮะ แล้วเป็นทางด้านของ Empire ครับที่กำลัง regroup ก่อนที่จะเข้ามาครับ มาพร้อมกับวงแลนเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ทางแล้วจะทำไมนั้นคุมโซนค่อนข้างที่ได้เปรียบนะครับนะ เพราะว่ามี Arrow Shower คอยคุมเกมล้อมรอบไปทีเดียวครับ ส่วน Wizard ก็ยืนค่อนข้างที่จะสบายนิดนึงนะฮะ โอเค เอาละครับ ตอนนี้เป็นทางด้านของ Empire ครับ เปิดฉากเข้ามาก่อนเลยครับ มีนายแล้วจะทำไมบวกเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อย สองสาม คนครับ ตอนนี้ โอ้โห เข้าไม่รอเพื่อนเลยครับ นี่มีอาชูล่าโดนเข้าไปล่วงไปหนึ่งครับนะ Knight ของทางแล้วจะทำไม ตอนนี้ชนกันแล้วครับ โอเค ตอนนี้เป็นทางด้านของ land ของทางด้าน Empire นะครับนะที่กลางไว้อยู่ครับนะ โอ้โห เอาเดี๋ยวต้องดูกันนะฮะ ทางแล้วจะทำไม ตอนนี้ครับ Sage กลางแล้วครับ เรียบร้อยครับ เอาละตอนนี้ โอ้โห บวกกันแล้วครับ บวกกันแล้ว บวกกันแล้วครับนะ ตอนนี้เป็นทางด้านของ Empire นะครับที่เริ่มบางลงครับ เป็น Empire ที่เริ่มบางลงครับผมนะ ตอนนี้ line up ของกิลเราตอนนี้วันนี้มาประมาณ สี่สิบกว่าคนเท่านั้นเองนะครับนะ โอเคแต่น่าจะได้อยู่ครับ น่าจะได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ครับเป็นทางด้าน Knight นะครับผมนะที่โบเข้าไปตอนนี้ โอ้โห แล้วทำไมค่อนข้างแข็งกว่านะครับนะสำหรับ Knight ครับตอนนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมแจมด้วยดีกว่านะ เพราะว่า Sage ของเรามาถึงตรงนี้แล้วครับนะ โอเคโอเคโอเค ลุยครับลุยลุยลุยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกมากเลยใช่ไหมแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆโอเคมาได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บปั๊บตายไปวะเนี่ยเมื่อกี้นะโอเค มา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  ต่อครับต่อ โอ้โหตอนนี้เป็นทางด้าน Empire ครับที่โดนตีแล้วก็ล่นออกมาข้างนอกนะครับ จนมาถึงหน้าบ้านแล้วครับตอนนี้นะฮะ หน้าบ้านแล้วครับหน้าบ้านแล้วนะฮะ Empire โอเคตอนนี้เป็นแล้วจะทำไมฮะไล่เก็บไปอยู่นะครับผมนะ โอเค เนี่ยฮะหน้าบ้านเริ่มปะปลายแล้วครับนะสำหรับ Empire ครับโหเดี๋ยวติด stun นี่ขนาดวิทผมนี่เกือบเก้าสิบนะฮะยังยังมีติด stun ประมาณเกือบหนึ่งวิได้นะครับโอ้โห แล้วถ้าเกิดว่า Dancer มานี่จะเป็นยังไงวะเนี่ยนะฮะโอ้นะครับตอนนี้ข้างหน้า Empire พยายามที่จะเข้ามาเติมนะครับนะแต่ว่าเป็นทางด้าน Knight ของแล้วจะทำไมนะครับที่คุมเกมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งกว่านะครับนะนี่ครับพระครับพระครับพระครับนี่เก่งเอา เนี่ยบาปกรรมครับเนื้อไปฆ่าพระโอเคเดี๋ยวเติมเลยดีกว่านะฮะ เออ โอเคกลับมาต่อกันครับตอนนี้หลังจากที่เมื่อกี้ครับฆ่าพระไปค่อนข้างบาปกรรม โอ้ยฆ่าสาธุคุณเข้าไปครับโดนอาชูล่าทันทีครับนะว่าเหมือนเพื่อนๆรู้นะครับว่าผมนี่ไม่มีโล่เลยครับนะเจอหน้านี้อาชูล่าใส่ ในขณะที่ทางด้าน Crusader ท่านอื่นนี่ไม่น่าจะโดนอะไรเลยนะครับเนี่ยโอ้โหสบายกันจังเลยนะโอเคตอนนี้แล้วจะทำไมกลับเข้ามาคุมโซนที่จุดเดิมนะครับนะ โอ้เรียกได้ว่าจุดนี้ เป็นจุดยุทธศาสตร์เลยทีเดียวนะครับนะสำหรับทีมที่กันบ้านครับนะแบบคนไม่ต้องเยอะก็สามารถที่จะคุมโซนได้อยู่นะครับโอเคตอนนี้ Empire ครับตอนนี้ Empire regroup ครับผมนะพยายามที่จะมา fight ใน fight ที่สองครับตอนนี้เหมือนจะมีจ้าเป็ดเข้ามาแซมด้วยครับโอเค ยินดีต้อนรับจ้าเป็ดนะครับนะโอ้โหดูครับตอนนี้ดูขุมกำลังก่อนครับตอนนี้มีจ้าเป็ดและ Empire อยู่ข้างหน้านะครับอืมไม่ทราบว่ารอบนี้เราจะไหวหรือเปล่านะฮะนะโอเคเอาล่ะมาดูกันที่ fight ที่สองของกิลแล้วจะทำไมกับ Empire อ่าแล้วก็ featuring จ้าเป็ด <laughs> นะฮะโอเคมาเจอกันต่อครับมาตอนนี้เอาละครับ แล้วจะทำไมตอนนี้คุมโซนได้ครับนะตั้งกลุ่มกันได้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Empire โอเคมาแล้วครับเห็นแท็บมาแล้วครับแท็บมาก่อนเลยนะครับนะโอเคไหน Empire พยายามจะวิ่งไถแท็บเข้ามานะครับโอเค โอ้โห เรียบร้อยครับบินไปหนึ่ง <laughs> โอ้โหตอนนี้เป็นสองกิลครับนะจ้าเป็ดกับ Empire นะครับนะโอเคชนกันแล้วครับเรียบร้อยครับชนกันแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องยืนคุมเพื่อนข้างหลังนะครับนะกันตัวที่จะมาล้วง โอ้ตัว damage จากข้างหลังของพวกเรานะครับนะ หวังว่าจะแทงได้นะเพราะตอนนี้แหลกเหลือเกินครับมีทางด้านของมังจากทางด้านของ Empire รีโลเข้ามานะครับนี่เนี่ยแทงล่วงเลยครับนี่เนี่ยสองศพครับนะโอ้โหโหดจังครับ Crusader เรา <laughs> นะฮะรู้สึกจะแทงไม่โดนด้วยโอเคอ้าวโถ่เอ้ย โอเคหลังจากที่ <laughs> ไม่สามารถที่จะต้านทาน Empire กับจ้าเป็ดได้ตอนนี้เราย้ายมาอยู่กันที่เกฟเฟนนะครับผมนะ ตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าจุดโซนของพวกเรานั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบคู่ต่อสู้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะอยู่บนเนิน <laughs> นะฮะรู้สึกข้างล่างข้างล่างนี้น่าจะเป็นขนมหวานนะครับนะโอเคตอนนี้มี knight ของเราโอ้โหเรียกได้ว่าฝ่าฝ่าดงขนมหวาน <laughs> ติดฟอโอ้โหเกาะแตกครับนะโอเคเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีครับนะสามารถโปรย skill ลงไปข้างล่างได้นะในขณะที่ข้างล่างก็สามารถโปรย skill ขึ้นมาข้างบนได้เหมือนกันนะครับนะตรงจุดนี้นะฮะโอเคมาดูกันครับ knight ของขนมหวานครับมาพร้อมกับ วง land นะครับตอนนี้เอาละครับค่อยๆดันเข้ามาแล้วครับตอนนี้ปะทะกันแล้วครับ land ชน land ครับเป็นทางด้านของขนมหวานครับนะที่ ล้วงเข้ามาได้ถึงข้างในนะครับสองสามคนเลยทีเดียวนะครับนะมีทางด้านของโลกครับนะโอ้โหเรียบร้อยครับโลกล่วงมาแล้วหนึ่งตัวเอาเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพอไม่ทราบเป็นอะไรเหมือนกันนะครับพอทางด้านของ Holy Cross เสร็จปุ๊บพอฆ่าได้เหมือนตัวมันชอบเด้งเข้าไปในกลางวงนะไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะโอเคตอนนี้ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตาบอดตาบอดนะฮะเป็นทางด้านของขนมหวานนะครับนะที่พยายามตีเข้ามาแล้วเหมือนจะได้ผลด้วยนะครับนะ โอ้ตอนนี้ knight knight ของทางแล้วจะทำไมครับค่อนข้างบางลงเยอะเลยนะครับนะโอ้โห นะมีทางด้าน ยู เอ็น ครับนะเป็นมังครับเข้ามาพยายามช่วยพวกเรานะหนึ่งคนโอเคตอนนี้ knight ขนมหวานครับหลุดเข้าไปแล้วครับหนึ่งคนนะหลุดเข้าไปแล้วนะครับหลุดเข้าไปแล้วครับ knight ครับเอาเรียบร้อยครับโดนชกครับนะเอาอยู่ครับเอาอยู่นะฮะโอเคแล้วจะทำไมครับคุมโซนครับตั้งโซนได้อยู่ครับอ้าวมีเอ็มพายเฮ้ยเอ็มพายมาอีกแล้วโอ้เอ็มพายกับจับเป็ดนะครับตามมาถึงนี่เลยทีเดียวเลยครับโอเคไม่เป็นไรมาลุยกันต่อครับเป็นทางด้านของ land ทางด้านเอ็มพายครับที่เคลื่อนที่ขึ้นมาครับโอเค ไหนแล้วจะทำไมครับวิ่งกำลังวิ่งเข้ามาเติมกันอีกนะครับนะตอนนี้ land ชน land กันอีกแล้วนะครับนะ โอ้ โอ้โหเรียกได้ว่า ทางด้านของข้างล่างนี้นะฮะน่าจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะ โอ้ยมี Knight Empire ครับชนเข้ามาครับเหมือนจะได้ผลด้วยนะครับพยายามคืบเข้ามาได้จนถึงตรงกลางแล้วนะครับตอนนี้นะฮะโอ้ยท่านโอ้เรียบร้อยครับโดนชกฮะ เอาละตอนนี้มาต่อกันครับนะเป็นแล้วจะทำไมฮะที่ยังพอจะยันกับทางด้าน Empire ได้อยู่นะครับนะตอนนี้ไม่รู้จับเป็ดหายไปไหนหมดนะโอเคแต่เป็นทางด้าน Empire ครับนะที่เราพยายามสู้แล้วยังสูสีอยู่นะครับยังพอได้อยู่เหมือนกันนะครับนะมิดหมดเลย <laughs> นะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะดันกลับออกไปนะไม่รู้ว่าจะพอไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่า Knight ของพวกเรานั้นเริ่มเริ่มกลับมาได้นะครับเริ่มกลับเข้ามาทรงที่ได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะนะโอเคไล่แทงครับไล่แทงไล่แทงนะครับ เอาละครับตอนนี้มีแต่ Empire อ่ะหนึ่งหนึ่งพอไหวฮะหนึ่งหนึ่งพอไหว <laughs> โอเค มาลุยกันต่อครับนะตอนนี้เราจะทำไมกลับมาตั้งโซนได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์พวกที่ล้วงเข้ามาก่อนนะกันนะฮะ โอเคมี Knight หนึ่งคนเรียบร้อยครับล่วงไป ดิวเลยไหมดิวเลยไหม <laughs> โอเคเอาล่ะเดี๋ยวค่อยๆดันออกกันแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านแล้วจะทำไมครับนะตอนนี้เริ่มต้อน Empire ได้ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับโซนนี้ครับโอเคเคลียร์ครับนะเคลียร์ อ่าฮะเยี่ยมเลยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าช็อตนี้เราจะต้านกันไว้ได้นะ <laughs> นะครับผมโอ้เรียกได้ว่า Knight ของพวกเราที่ประสิทธิภาพสูงพอสมควรเลยเดียวแล้วเอ้ามีสองครับ มีสอง reroll เข้าไปในห้องหินไม่รู้เก็บได้หรือเปล่านะครับนะหวังว่าจะเอาอยู่เอาครับมีขนมหวานนะครับโอเคไปต่อไปครับขนมหวานครับตั้งโซนแล้วก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ โอเคเมื่อกี้ขนมหวานไปไหน <laughs> บุกบุกกันอยู่ขนมหวานหายนะเออขนมหวานมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ โอ้โหตอนนี้มีมังขนมหวานพยายามจะ reroll เข้าไปครับ รอดไหมรอดไหมรอดไหมโอเคยังไม่ทันจิ้มเลย <laughs> นะฮะ อาจจะเห็นว่าเดินยากนิดนึงนะครับผมนะเพราะตอนนี้มันค่อนข้างแหลกมากโอ้โหดูติดสตันด้วย ตอนนี้หน้าที่ของผมก็คือว่าต้องคอยเฝ้าเพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังนะครับนะไม่ให้โดนล้วงนะฮะซึ่งก็ช่วยไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะผมเนี่ย <laughs> นะฮะโอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดตาบอดติดตาบอดอืมนะฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่มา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  โอ้ตอนนี้มี Crusader ครับนะ Crusader ครับพยายามจะล้วงเข้าไปชนกับเพื่อนของเราข้างหลังนะครับนะแต่ว่ายังเอาอยู่ครับยังเอาอยู่นะฮะ โอ้โห เดี๋ยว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 นะฮะเอาละตอนนี้ขนมหวานพยายามที่จะดันเข้ามานะครับแต่ก็บางลงไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับผมนะเป็นทางด้านไหนแล้วจะทำไมครับที่ค่อนข้างที่จะคุมเกมตรงหน้าข้างหน้าได้อย่างดีกว่านะครับนะ damage ค่อนข้างมหาศาล <laughs> จะ add เพื่อนเขาทำไมวะเนี่ยนะโอ้โอเคเอาละเหมือนจะคุมโซนได้อยู่นะครับตรงนี้นะโอเคแต่ว่าทางด้านของเดี๋ยวเดี๋ยวมี hunter ครับมี hunter ครับขี่นกกระจอกเทศเข้ามาครับล่วงไปสิเออนะฮะเนียนเกินไปแล้วนะ <laughs> นะฮะโอเคตอนนี้เหมือนจะต้อนขนมหวานได้เป็น pirate มาอีกกิวโอ้โหจะมาอะไรกันเยอะแยะวะนี่นะฮะโอ้ไม่เป็นไรมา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 ตอนนี้เราจะทำไม regroup อยู่นะครับนะพยายามจะตั้งโซนใหม่ครับโอเค pirate ตอนนี้ครับ ตั้งโซนมาแล้วครับ pirate ตั้งโซนมาถ้าอยู่อยู่ข้างล่างนะฮะดูมองลงไปจะเห็นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับนะ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้มีคนเสื้อแตกเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะนะ โอเค โอ้ทางด้านของ pirate นี้มาเกมดีครับนะเปิดด้วยการ Arrow Shower ด้วย Hunter นะครับขึ้นมาทำให้ Knight ของเรานั้นติด curse กันเต็มไปหมดเลยครับโอ้โห นะฮะตอนนี้ Knight เราเนื่องจากอยู่นี่อยู่นี่นานแล้วนะครับทำให้บางคนเสื้อแตกแล้วด้วยนะครับตอนนี้เหลือ Knight ไม่กี่ตัวครับมี Knight ฆ่าปลาของไอ้ใครว่าคุณคุณ Knight ฆ่าปลาเลยครับนะวิ่งเข้าไปโบ บวกกันทางด้าน pirate นะครับตอนนี้ โอเคในวง land ของเรายังไม่มีใครหลุดเข้ามานะครับนะเป็นแล้วจะทำไมครับที่ยังพอตั้งโซนบวกกับทางด้านของ pirate ได้อยู่นะครับแล้วมีสอกระเสียบโอ้โห มากันอีกเยอะเลยครับสอกระเสียบตอนนี้เอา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  โอ้โอ้ตอนนี้ Knight แล้วจะทำไมเริ่มจะบางแล้วครับเริ่มจะบางแล้วนะครับตอนนี้สอ reroll ไปนู่นเด็บตายครับโอเคครับมังของเรายังเก็บตกได้อยู่นะครับตอนนี้ land ชน land แล้วครับนะ โอ้แทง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 สิแทงแทงแทงไม่ล่วง <laughs> แทงตายยากตายเย็นโอ้โหตอนนี้ต้องถอยกันแล้วครับเพราะว่าทางด้านสอกระเสียบนี่มากันเต็มไปหมดเลยนะครับนะ ต้องไปตั้งโซนกันที่ชั้นสองกันแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวดูเพื่อนๆเราที่จะถอยไม่ทันนะเพราะตอนนี้ Knight ของเรานี้ โอ้บางส่วนนี้ต้องกลับไปซ่อมเสื้อซ่อมอะไรกันแล้วนะฮะนะแม้งั้นอยู่ยากโอ้เรียบร้อยครับร่วงเลยนะฮะ กลับมากันที่บ้านหลังเดิมของพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้มีเดอะปรินซ์ครับเข้ามา เริ่ม set group กันข้างหน้าแล้วนะครับในขณะที่เราจะทำไมตั้งโซนบริเวณช่องแคบเหมือนเดิม <laughs> ยังไงนี่กิวเรานี่ถนัดกับไอ้ช่วงช่องแคบซะเหลือเกินนะฮะโอเคตอนนี้มีทางด้านของ land อะไรเรียบร้อยนะครับนะเซตกันเต็มที่เอาละครับเดอะปรินซ์มาแล้วครับตอนนี้เดอะปรินซ์โอ้โหดูข้างหน้านี่ Knight เยอะมากนะแล้วก็มี blacksmith ถึงสองท่านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทางด้านของ wizard อีกสองท่านอีกเช่นกันมี hunter ตอนนี้ทั้งสองกิลเหมือนจะ ระดมธนูใส่กันนะครับเป็นทางด้านแล้วจะทำไมเปิดด้วย Arrow Shower ฮะในขณะที่ทางด้านของ The Prince นี่โอ้โห เรียกว่าครบสูตรเลยทีเดียวนะครับมี Alchemist น่าจะสายปลาเกาะแน่นอนครับมากันเรียกได้ว่า ตอนนี้ต้องดูกันแล้วว่าใครจะเปิดตรงไอ้ตรงช่องตรงกลางก่อนนะครับเพราะว่าช่องตรงกลางนี้อุดมไปด้วย damage ของเวทมนต์นะฮะใครโถมเข้ามานี่น่าจะเจ็บหนักกว่าเพื่อนนะครับนะโอ้ตอนนี้ เอาครับเป็นเดอะปินครับพยายามดันเข้ามาครับมี Sage เข้ามาครับมี Sage เข้ามาจากกลาง land ครับผมแต่ทางด้านของ Knight แล้วจะทำไมโถมกลับสู้เข้าไปนะนะตอนนี้ครับโอ้โห Arrow Shower จากทางด้านของแล้วจะทำไมค่อนข้างเยอะนะครับนะ Knight ของทางด้านของ The Prince โอ้โหเรียกได้ว่าเยอะมากครับสำหรับ Knight ของฝั่งนั้นนะฮะเป็นทางด้านของโอ้โหเอาละครับ The Prince ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะได้เปรียบกว่านะครับ Knight ของแล้วจะทำไมบางแล้วครับตอนนี้แต่ตอนนี้เอาครับไปไปมามาครับ <laughs> เป็นทางด้านของแล้วจะทำไมนะครับ Knight ของพวกเราที่ปั๊มได้หนักกว่านะครับ The Prince เริ่มบางครับ The Prince เริ่มบางครับตอนนี้ฮะโอเคแล้ว Sage ของเราเคลื่อน land นะครับ Sage ของเราเคลื่อน land ครับเป็นทางด้านของ The Prince ครับที่บางลงนะครับตอนนี้โอเคละแล้วจะทำไมครับโอ้โห เรียกได้ว่า ตีตรงนี้แตกเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของทางด้าน Knight ของเราจะทำไมนะครับตอนนี้โอ้เหลือ assassin หนึ่งคนโซนิกโบตรงนี้ครับโอ้โหตายครับเรียบร้อยอ่าตอนนี้แล้วจะทำไมครับตอนนี้ไล่ต้อนแล้วครับไล่ต้อนเดอะปรินออกไปข้างนอกนะครับตอนนี้ โอเคครับวงแลนขยับครับนะเยี่ยมครับ เยี่ยมครับตอนนี้เอาละครับเดอะปรินครับถอยล่นถอยล่นไปข้างหน้าครับแต่ว่าตอนนี้โดนคำสั่งให้โอ้โห เหมือนเดอะปรินตอนนี้ ดักเป็นสองทางนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นแผนดักของพวกเขาหรือเปล่านะเพราะดูข้างบนก็มีกลุ่มหนึ่งข้างล่างก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันนะฮะเอ๊ สงสัยต้องดูแล้วว่าเป็นแผนหรือเปล่านะตอนนี้มีหาหมีรีโลเข้าไปที่ห้องอืม ไม่รู้เอาอยู่ป่ะนะฮะแหมมองไม่ทันเหมือนกันว่า ตายหรือไม่ตายครับตอนนี้แต่เป็นทางด้านของ อ่า แล้วจะทำไมนะที่ยังคุมโซนได้ดีอยู่นะในขณะที่เดอะปรินนั้นเหมือนมาล่อนะเมื่อกี้เหมือนล่อซื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะพอออกไปข้างนอกแล้วมีถึงสองกรุ๊ปเลยทีเดียวนะฮะอยู่ข้างล่างกรุ๊ปหนึ่งข้างบนกรุ๊ปหนึ่งนะฮะเพื่อนๆโอเค เดอะปรินตอนนี้พยายามตั้งโซนกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะในขณะที่และทำไมตอนนี้รู้สึกว่า มีหลายคนนะฮะที่เสื้อและดาบแตกนะครับโอ้โหเอาละ หลังจากที่ยันกับเดอะปรินได้พอสมควรเลยทีเดียวฮะตอนนี้ <coughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองขนมหวานครับดีโลหลุดเข้าไป อืมเรียบร้อยเลยครับนะ โอเคไม่เป็นไรครับหลุดเข้าไปก็คงหวังว่ามองกิวเราจะจัดการได้ที่ห้องหินนะโอเคตอนนี้มี infinity ครับโอ้ พยายามจะเข้ามาหายไปเรียบร้อย <coughs> โอเค เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าข้างหน้าน่าจะเยอะนะครับ โอ้โห ตอนนี้ เป็นทางนั้นแล้วทำไมฮะก็คุมโซนจุดเดิมได้อย่างดีอยู่ตอนนี้เห็นสปาร์ต้ามา กับทางด้านของ pirate นะครับเออเมื่อกี้อันนี้ pirate หรือเมื่อกี้น่าจะเป็นโจรสลัดนะผมโอ้น่าจะเรียกชื่อกิวผิดนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเคไม่เป็นไรตอนนี้มีโฮริซอนครับนะพยายามเข้ามาครับฝ่าเข้ามาหนึ่งคนโอ้เจอ โอ้ ธนู Arrow Shower ซัดเข้าไปอย่างนี้ไม่รู้จะถึงข้างใน นะฮะ โดนชกหายเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นทางด้านของสปาร์ตันกับไพเรตนะครับตอนนี้กำลังตั้งโซนกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เดอะปรินเริ่มไปเมื่อกี้ มีเดอะปรินอยู่ข้างหน้ากิวโอ้โห นะฮะเดอะปรินก็ยังอยู่นะรู้สึกนะฮะเห็นมั้งจากเดอะปรินยืนอยู่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านไพเรตกับสปาร์ตันนะครับนะพยายามตั้งโซนกันอยู่ครับเจอ Arrow Shower จากทางด้านแล้วจะทำไมครับโรยไปครับแล้วก็มี Storm Gust ด้วยนะไม่รู้จะฝ่าเข้ามาหรือเปล่านะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าไอ้ตรงจุดนี้ถ้ากิวไหนฝ่าผ่านช่องนี้มาได้ค่อนข้างจะโดนเยอะพอสมควรเอาละครับตอนนี้ Knight ของเราจะทำไมครับชนกับสปาร์ตันแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะยังไงนะ โอ้ ตอนนี้ก็หลอมแหลม <laughs> สปาร์ตันกับจอห์นสเออร์กับไพเรตนะครับโอ้เป็นทางด้านของ land ครับไม่แน่ใจว่าเป็น land ของทางด้านโจรสลัดหรือเปล่านะครับนะเอ้ยไพเรตหรือเปล่านะครับนะโอ้ผมเรียกงงเลยเกินมีอินฟินิตี้ขนมหวานเข้ามาแล้วก็มีน้ำแข็งใสนะครับ อยู่กับโฮริซอนตอนนี้ข้างหน้านี่โอ้โหสี่ห้ากิลกันเลยทีเดียวนะเหมือนเดอะปรินน่าจะ bug ไปแล้วนะครับนะน่าจะไปแล้วครับเป็นน้ำแข็งใสกับอินฟินิตี้นะครับแล้วก็โฮริซอนครับแทนครับส่วนทางด้านสปาร์ต้าแล้วทางด้านของโอ้โหโจรสลัดหายหมดครับเรียบร้อยเอาละฮะตอนนี้แล้วจะทำไมต้องถอยกลับเข้ามานะเพราะเยอะเหลือเกินนะครับข้างหน้าโอ้โห มี Knight แล้วจะทำไมคนหนึ่งหลุดเข้าไปกลางวงครับไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะนะฮะตอนนี้มีน้ำแข็งใสครับพยายามจะล้วงเข้ามาครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้เป็นทางด้าน Knight ของขนมหวานเหมือนจะหลุดหลุดเข้าไปได้แล้วครับอีกหนึ่งคนนะฮะโอ้ตอนนี้เหมือนทางด้านเราจะทำไมค่อนข้างจะบางเลยทีเดียวครับเจอขนาดนี้โอ้ถึงกับต้องถอยกันเลยทีเดียวเลยนะแทงดิแทงแทง หายไปไหนแล้วแทงไม่ทันนะฮะตอนนี้โอ้โหเรียกว่าอะไรทำไมเกือบหมดเลยครับเกือบหมดคิวครับเกือบหมดคิวเลยครับมีในน้ำแข็งใสเหรอโอ้โหตายเลยครับนะ ตอนนี้เป็นช่วงท้ายวอลแล้วหัวกำลังร้อนเลยครับตอนนี้เรากำลังยัดบ้านกุยอยู่เลยแต่ยัดเท่าไหร่ก็ยัดไม่เข้าสักทีนะครับเครียดมาก นะฮะต้องหาจุดระบายอารมณ์นิดนึงนะครับนะ อืมนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 โนวิดนี่หว่ามึงตีเนี่ย
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.